สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมจัดทำคลิปเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โดยเลขดับจะได้มาจากการคำนวณของผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย หกแถวแรกเป็นรางวัลที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เจ็ดถึงสามสิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเราจะนำเลขท้ายสามตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า สามร้อยสิบแปด จะน้อยกว่า ห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้า จะน้อยกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสาม จะน้อยกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่สิบเก้าและแถวยี่สิบ ยี่สิบ เป็นเลขท้ายสองตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่สิบหกเดือนสามเลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าไอ้เลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่องสิบเก้า ยี่สิบมาใส่ตรงนี้แทนสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับหลักหน่วยบนสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ ซึ่งมีด้วยกัน สาม สูตร ก็จะได้เลขดับ สาม เลข แต่ละสูตรดับมาแล้ว ห้าสิบเก้า งวดติดต่อกัน สำหรับการเช็คผลย้อนหลังให้ดู ผมจะเช็คเฉพาะงวดแรกและงวดสุดท้ายของแต่ละสูตรนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่ง จะใช้แถวที่แปด บวกด้วยแถวที่สิบ บวกด้วยแถวที่สิบหก แล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบหก บวกแล้วก็บวกด้วยแถวยี่สิบนะครับ มาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่สิบหกเดือนเก้าปีหกหนึ่ง ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่หนึ่งเดือนเก้าปีหกหนึ่ง เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหก สิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกเป็นยี่สิบเจ็ดก็จะได้เลขดับเจ็ดผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือหกศูนย์ เจ็ดไม่ตรงกับศูนย์นะครับดับหลักหน่วยบนเป็นงวดที่หนึ่ง หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสองนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ไม่ตรงเลยนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด มาเช็คผลย้อนหลังกันงวดที่ผ่านมาเลยนะครับคืองวดที่หนึ่งเมษายน ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่สิบหกมีนาคม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้าเป็นสามสิบสองก็จะได้เลขดับสองผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือเจ็ดศูนย์ สองไม่ตรงกับศูนย์นะครับดับหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ห้าสิบเก้า มาดูนะครับว่าสูตรที่หนึ่งจะให้เลขดับหลักหน่วยบนงวดที่สิบหกเมษายนที่ถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ เราก็จะใช้ผลงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่หนึ่งเมษา แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้าเป็นสามสิบก็จะได้เลขดับศูนย์ ดังนั้นสูตรที่หนึ่งจะให้เลขดับหลักหน่วยบนงวดที่สิบหกเมษายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขศูนย์นะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สองจะใช้แถวที่สี่ บวกด้วยแถวที่สิบสามบวกด้วยแถวที่สิบสี่บวกด้วยแถวที่สิบเจ็ดแล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบแปด มาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับเริ่มจากงวดที่สิบหกเดือนเก้าปีหกหนึ่ง ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นนั้นคือวันที่หนึ่งเดือนเก้าปีหกหนึ่ง ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปดก็จะได้เลขดับแปดผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือหกศูนย์ แปดไม่ตรงกับศูนย์นะครับดับหลักหน่วยบนเป็นงวดที่หนึ่ง หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสองนะครับ ไม่ตรงนะครับไปเช็คดูหน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงยี่สิบสี่ หน้านี้จะดับงวดที่สิบห้าถึงสามสิบหก หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด อ่ามาเช็คผลย้อนหลังของงวดที่ผ่านมากันเลยนะครับถึงงวดที่หนึ่งเมษายน เราก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่สิบหกมีนาคม สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกศูนย์เป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปดก็จะได้เลขดับแปดผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือเจ็ดศูนย์ แปดไม่ตรงกับศูนย์นะครับดับหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ห้าสิบเก้า เอามาดูนะครับว่าสูตรที่สองจะให้เลขดับหลักหน่วยบนงวดที่สิบหกเมษายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่หนึ่งเมษา สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกห้าเป็นยี่สิบสี่ก็จะได้เลขดับสี่ดังนั้นสูตรที่สองจะให้เลขดับหลักหน่วยบนงวดวันที่สิบหกเมษายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขสี่นะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สาม จะใช้แถวที่สองบวกด้วยแถวที่สี่บวกด้วยแถวที่หกบวกด้วยแถวที่สิบห้าแล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบเก้ามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับเริ่มจากงวดที่สิบหกเดือนเก้าปีหกหนึ่ง ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่หนึ่งเดือนเก้าปีหกหนึ่ง สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นศูนย์เอ้ยโทษครับแปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ก็จะได้เลขดับสี่ ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือหกศูนย์ สี่ไม่ตรงกับศูนย์นะครับดับหลักหน่วยบนเป็นงวดที่หนึ่ง หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสอง หน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงยี่สิบสี่ หน้านี้จะดับงวดที่สิบห้าถึงสามสิบหก หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด เอามาเช็คผลย้อนหลังกันงวดสุดท้ายที่ผ่านมาเลยนะครับคืองวดวันที่หนึ่งเมษายน เราก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่สิบหกมีนาคม เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสองก็จะได้เลขดับสอง ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือเจ็ดศูนย์ สองไม่ตรงกับศูนย์นะครับดับหลักหน่วยบนในงวดที่ห้าสิบเก้า มาดูกันนะครับว่าสูตรที่สามจะให้เลขดับหลักหน่วยบนงวดวันที่สิบหกเมษายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ เราก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคือวันที่หนึ่งเมษา เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกศูนย์เป็นสิบหกก็จะได้เลขดับหก ดังนั้นสูตรที่สามจะให้เลขดับหลักหน่วยบนงวดที่สิบหกเมษายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขหกนะครับ สรุปนะครับคลิปนี้จะให้เลขดับหลักหน่วยบนงวดที่สิบหกเมษายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขศูนย์ เลขสี่ แล้วก็เลขหกนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณสิบหกคลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่างเลขเด่นสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนปักหลักร้อยบนปัก สองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ